แอฟเผยความประทับใจน้องปีใหม่ รอแม่ทำงานทำอะไรบ้าง มารับบทบาทเป็นพิธีกรหน้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยสำหรับแอฟ ทักษอร แทนมาร์ค อรนภาในรายการสามแซ่บ มีพิธีกรร่วมคือชมพู่อารยาและกาละแมร์ ซึ่งได้รับกระแสตอบรับดี ต่างพากันชมในความสามารถของแม่แอฟ เมื่ออยู่ในบทบาทพิธีกรการวางตัวที่ดีแถมยังได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในตัวแม่แอฟ ที่แม่แอฟไม่เคยได้ทำหรือบางชุดที่ไม่เคยใส่ ล่าสุดแม่แอฟได้โพสต์ภาพความประทับใจในตัวลูกสาว น้องปีใหม่ เมื่อติดตามมาทำงานกับคุณแม่แถมยังช่วยงานพี่ ๆ อีกด้วย โดยระบุข้อความว่า เด็กดีมาขอดูแม่ทำงาน ดูแม่ไม่คลาดสายตาติดขอบเวที เขียนคิ้ว และนั่งสเก็ตรูปแม่ ขอบคุณนะคะลูกน้อย #สามแซ่บค่ะ